สวัสดีค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็มาโอเมเดโตกับพี่ติ๋มด้วยนะคะ พี่ติ๋มมีได้รับแล้วนะคะ Google AdSense โอเมเดโตก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีค่ะ
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวติ๋มก็ใส่กระดูกหมู แล้วก็หมูนี่หมูชิ้นนี้เราก็เอาไปตุ๋นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เอามาหั่น ใส่กระดูกด้วยค่ะ ใส่กระดูกอ่อน
พูดได้ยัง จะส่งตังค์ นี่เลย
มาหิมะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลโอไฮโย
เอ้ย
ฮิโรกิกุงโอไฮโย ฮิโรกิกุง
ทำหน้างงอะไรวะ งงอะไรครับ
ทำไมทำเบะอย่างนั้นน่ะ
ทำหน้างงอะไร
ฮะ
ไม่ได้
กิกุง ฮิโรกิกุงโอเทสึได ฮิโรกิกุงโอโมยอ่ะ โอโมยแน่ เนี่ย โอเทสึไดโอเนไงชิมัส
はい、はい、手伝い
เนี่ย
はい、手伝い。
นิโมสึอิปไปโอเทสึไดโอเนไงชิมัส
はい、そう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 。うん、はい、中を持ってか。はい、持って。はい、いいよ。はい、こちらね。
โอชิ เลบาโอชิ เออ เป็นพระเอกให้ป้าติ๋มนะให้ยายติ๋มนะรู้ไหม รู้เปล่าฮิโรกิ
เริ่มขนาดแล้วเนี่ย
ไอ้โบ
ตามไม่ตามไม่ ต้องอีก
ไม่เป็นไรเราค่อยตำก็ได้หรือจะตำเลย
ตามมาละ
ถ้าตำก็ตำเลย แหม
กินข้าว
อันนี้มาบ้านน้อง ทำก๋วยเตี๋ยว ของไก่ย่าง มะละกอ พูดถึงมะเขือเทศลูกใหญ่ๆมันก็ส้มตำไม่อร่อยนะโบเนาะมันต้องอย่างนี้เลยเนาะ
เนื้อมันสัว่เขากินเล่นกัน
ใช
ให้
คนญี่ปุ่นเขาจะกินฝาดบางๆแล้วกินกับเกลือ
นี่
มันชอบ มันเป็นคนญี่ปุ่นไง
มันชอบกินพ่อมันซื้อแบบนี้
ให้โดโตะ
ก็ดูผิวมัน
มะเขือเทศ
อันนั้นก็ชอบไง
สิคะ ก็ดูผิวมันสิคะต้นคอขาวจั๊วเลย
มะนาว ต้มเมืองเพชรบุรีไอ้กำแพงเพชร
มองไม่เห็นตัวเลยตัวเละไปหมดเลย
เออเอาน่ะส้มตำ
พี่หน่อง ไอเม็ดขาวๆเนี่ย
ของโบ
ใช่ เพราะว่าเรายังไม่ได้แช่ใช่ไหม
อะไร
ไม่ได้แช่ไง
เม็ดขาว
มันก็
ข้าว
เออเอาน่ะ
ว่า
ใส่มันดิมันดิ
นึ่งอยู่มั้
เอามันดิมันใส่ลงไป
เอามา
ทำเป็นเหมือนข้าวเหนียวปิ้งน่ะ
ไม่เอา กล้วยมาแล้วรอให้เย็นพอแล้ว
ไอโบสุกย่างส้มตำไอ้นั่นน่ะลูกชิ้น
มันยังไม่กรอบแม่
เดี๋ยวเพิ่นมาแม่จะทำไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวเด้วางไว้เลยมาเขาจะได้กิน
วางไว้เลย
เอาไอ้นี่ออกพอแล้ว
อย่างนั้นเนี่ย โอ้เอาหม้อขึ้นเอาหม้อขึ้น เอาหม้อขึ้น
ไม่ต้องไม่ทำเป็นถ้วยไม่ตักน้ำซุป
มันน้ำซุปให้มันร้อน
ไม่ต้องเราต้องไอ้นี่อยู่แล้วตักเป็นหม้อนี่ไงเป็นถ้วยเป็นถ้วย
พอได้เนี่ย
เป็นผู้ชายชอบเปรี้ยวอะเธอ
อ่ะมาชิม มาชิมส้มตำเลย
มา
ชิมชิมชิม เอาสองเส้นแล้วกันเนาะ
กินแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็หยีตา
สองเส้นเนาะ เส้นเล็กกับเส้นหมี่ ไอ้นั่นนะเครื่องปรุงเอาไปตั้งโต๊ะเด้อ เนี่ยพอเวลามาถึงปุ๊บเราก็ใส่เส้นเลยได้หนึ่งชามละ ให้เขากินกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยสโลว์ตามทีหลัง
ร้านก๋วยเตี๋ยว แม่ครัว ไม่ใช่หัวป่านะคะ แม่ครัวหัวร้าน
หมดเลย
ยายา
มันมีแต่แม่ครัวหัวป่านี่ไม่ใช่ค่ะ แม่ครัวหัวล้านค่ะ ดูน่ากินมาก โอ้ยโอชิโซ
ลงน้ำไม่หนี
น่ากินมากน่ากิน อันนี้คือทำให้แนนพิเศษเลยนะคะ ก่อนเพื่อนเดี๋ยวโดนด่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปทำงานไม่ทันนะคะ ใส่ใส่ใส่โอ้ยน่ากินมากเลย โออิชิโซนะคะ ภาษาญี่ปุ่นอะน่ากินจังเลย ก็พูดว่าโออิชิโซนะคะ
ไฮโดโต
อาริกาโตโกไซมัส
เวลาพูดอะไรอะน้ำลายกระฉึบเลย
น่ากินมากไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส้มตำ
เพิ่นกินทีละน้อยแต่เพิ่นเหมาสอง
ลูก ลูกชิ้นก็มีอันนี้อะไร
โครงไก่
นี่โครงไก่ทอดก็มีนะคะ
โครงไก่ที่เราไม่ต้องสับสั่งสับละเอียดนะคะ
ฮิโรฮิโรฮิโรกิฮิโรกิสวัสดีครับสบายดี สบายดีแต่สบายดี สบายดี
โอ้ยโยก่อนโอ้ยโย
สบายดี
โดเตเต
จะมาตามหาทำไม สบายดี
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 ไอ้โดโซ
จะเดินตามกล้องทำไม
มาแล้วเหรอ มาแล้ว
いらっしゃいませ。
ทำไป ทำไป
ทำไปสวัสดี
อืม
สวัสดีนะ
はい座って。
อยากเอาน้ำมาแน่เลย
これはダメよ。痛い痛いの口。ダメ。ตาเพิ่น痛い痛いのダメ。มาถ่ายของฉันทำไมกระดูกมากระดูกมา
ไอ้ thank you โอ้ ของป้าหน่องนี่เนี่ย
กินเลยกินเลยให้กินเลยให้กินเลยเอา
กินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวเอาทำไมเบะอ่ะ
จะเบะละ
อยากแล้ว
เอา
นี่อ๋อเขาว่าหามกิน
อาริกาโตจ้า
อิจฉาฉันทำไมว่าฉันสั่งสองเส้น ฉันสมองไวนะเรื่องอาหารนะ เขาถามว่าเอาเส้นอะไรฉันเอาสอง
ไม่ใช่ แต่เวลากินมันไม่อร่อยนะ
เอาเหรอ
เส้นหนึ่งนุ่มเส้นหนึ่งแข็ง
เข้า
ไม่เคยแยก ไม่สามารถแยกได้แล้วพอเข้าไปอ่ะมึงก็อุตส่าห์แยกเนาะ
อร่อยเหมือนเดิม
ไม่ใช่ ให้เยอะ นี่ไง จักแล้ว